พวกเราอยากทราบไหมครับว่า พวกเราขับถ่าย เป็นความถี่ที่ปกติไหม จาก Scandinavian Journal of Gastronomy ซึ่งเป็นวารสารทางด้านอาหารของทางยุโรปเขาตรวจสอบและเช็คค่าเฉลี่ยของฝรั่งนะครับ ชาวยุโรปเนี่ยขับถ่ายกันความถี่นะครับ ความถี่เฉลี่ยคือ สอง วันครั้งถึง สาม วันครั้ง อันนี้คือฝรั่งนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยเขามีระบุว่าผันแปรตามลักษณะของอาหารหลายสิ่งหลายอย่างยกตัวอย่างเช่น การบริโภคน้ำ ถ้าใครทานน้ำน้อยเนี่ยการถ่ายก็จะน้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ปัญหาของการขับถ่ายน้อยเกินไปคือ มีสิ่งสกปรกอยู่ในร่างกายนะครับ ซึ่งมีการเน่าเสีย อยู่ในระบบของร่างกายเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องพยายามขับถ่ายออกให้ได้เหมาะสม สาเหตุ หนึ่ง ทานน้ำน้อย สอง ทานไฟเบอร์น้อย อาหารที่มีกากใยน้อยสาม ผู้หญิงนะครับ ฮอร์โมนเพศไม่ว่าเอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรนเนี่ยจะมีผลต่อการขับถ่าย ท้องจะผูกง่าย สี่ อายุมากขึ้น อันนี้แก้ไขยากนะครับ แต่เรามีทางแก้ไข ห้า ชีวิตที่เร่งรีบมาก บางคนเนี่ยกำลังทำงานอยู่ มีความรู้สึกต้องการขับถ่ายขึ้นมาเนี่ยอั้นเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ภาวะการอั้นเนี่ยยาวไปเลย ทำให้เกิดอาการท้องผูกได้ฉะนั้นอันนี้ต้องแก้ไขนะครับ ดังนั้นวิธีการที่สำคัญและต้องปรับปรุงพฤติกรรมของเรา อันที่หนึ่งจะต้องทานน้ำให้ได้ไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วพยายามทานตลอดถ้าตั้งไว้ใกล้ทานทั้งวันเลยครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร ทานให้หมดนะฮะ จะทำให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้น สอง เลือกทานอาหารที่มีกากใยให้มากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกากใยช่วยให้เขาดูดซึมน้ำแล้วก็สามารถขับถ่ายได้ถี่ขึ้น สาม นะครับจำเป็นจะต้องออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าเกิดเรานั่งนานๆนะ work from home แบบนี้นะครับ การเคลื่อนที่ของลำไส้เนี่ยน้อยเกินไปนะฮะ movement ต่ำเกินไปดังนั้น การออกกำลังกาย การเดิน การวิ่งเหยาะๆหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะช่วยให้ระบบร่างกายมีการเคลื่อนที่ของลำไส้ดีขึ้น การขับถ่ายก็จะดีขึ้น ตรงนี้สำคัญ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ การกลั้นหรือการอั้นไม่ขับถ่าย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราต้องการที่จะขับถ่ายนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไปขับถ่าย ไม่เช่นนั้นเนี่ยพฤติกรรมจะเกิดการซ้ำๆซ้ำๆแล้วพฤติกรรมของการขับถ่ายนี่จะค่อยลดน้อยลงและเราต้องพยายามเมื่อรู้สึกเมื่อไหร่ก็ได้ต้องขับถ่าย แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือว่าขับถ่ายในระยะเวลาประจำเช่น ตอนเช้าหลังจากที่ตื่นขึ้นมาแล้ว ทานน้ำสัก สองร้อย มิลลิลิตร นะครับเสร็จแล้วก็นั่งถ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลานะครับ อย่าไปเร่งมาก หรือบางคนเนี่ยไม่ชอบตอนเช้าเลยก็อาจจะหลังอาหารเช้า หรือเวลาไหนก็ตาม แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยจะสะดวกที่สุด ต้องฝึกให้เป็นนิสัย เพื่อที่ว่าเราจะได้ขับถ่ายได้เป็นเวลา และนี่ครับ สิเรห์ พลัส ตัวช่วยของเรานะครับ สิเรห์ พลัส คือองค์ประกอบของอะไรครับ องค์ประกอบของน้ำส้มแขกบวกกับคอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อแน่นอนครับน้ำส้มแขกเป็นอาหารซึ่งเราทานกันอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เราทำการสกัดและพบว่า ในส้มแขกมีสารที่ชื่อว่า เอช ซี เอ Hydroxycitric Acid ทำหน้าที่ในการลดการนำไขมัน ลดการสร้างไขมันจากแป้งและน้ำตาล ดังนั้นเนี่ยจะทำให้ลดโอกาสการเกิดไขมันมากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญของส้มแขกก็คือเขาช่วยในการระบายครับ รวมทั้งยังมีของแถมอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือมีคอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อ รวมทั้งน้ำทับทิมจากประเทศอิตาลี ตรงนี้ช่วยเรื่องผิวพรรณ ถ้าโดยสรุปก็คือว่า สิเรห์ พลัส ช่วยในแง่การระบายที่สำคัญ ทานก่อนนอนช่วงเช้าเราก็จะระบายดีขึ้น ถ้าใครธาตุอ่อนก็หนึ่งขวดนะครับ ถ้าใครธาตุแข็งก็อาจจะต้องสองขวดนะครับ แล้วแต่คนแล้วแล้วแต่ความต้านทานของแต่ละคนนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเราสามารถระบายได้ทุกวัน เราจะมีสุขภาพที่แข็งแรง ลดโอกาสการสะสมสารพิษในร่างกาย ในช่วงที่เรา work from home แบบนี้ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ทำงานเต็มที่ แล้วก็ไม่มีสารพิษสะสมในร่างกายครับ
จะดูแลเธอตลอดไป